รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ การเป็นเกษตรสายทุนนิยมนั้น อาจไม่ใช่เรื่องผิด แต่จะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จกับผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้สารเคมีจำนวนมากในการทำการเกษตร และนี่คือหนึ่งตัวอย่างของคนที่เคยเป็นเกษตรสายเคมีมาก่อน แต่เพราะเหตุใดจึงทำให้เกษตรกรตัวอย่างท่านนี้ ถึงกับต้องหันหน้ามาพึ่งพาเกษตรอินทรีย์ เกษตรทฤษฎีใหม่ สู่วิถีพอเพียง ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในที่สุด เรามาฟังจากครูอินสอน อินทรีย์เปลี่ยนชีวิต ที่ศูนย์เกษตรธรรมชาติแม่อ่อน จังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับ
ผมชื่อนายอินสอนนามสกุลสุริยงเป็นข้าราชการครูบำนาญ คือที่แรกเรา ทำแปดสิบไร่เนาะ ตอนนั้นเราใช้เคมีตลอดเลย จนโอ้สุขภาพก็เสื่อมโทรมต้องไปผ่าตัดเรื่องไซนัสอะไรต่างๆ สี่ห้า ครั้ง แล้วคนงานต่างๆที่เรามาทำกับเราเจ็บป่วยกันไปหลายคนเลยอีกอย่าง เราผลผลิตต่างๆที่เราได้มานะไม่คุ้ม เราต้องไปกู้หนี้ต่างๆพวก สหกรณ์ครูกู้ยื่นวุ่นเลยแล้วในที่สุดเราก็ต้องเป็นต้องขายเอาไปใช้หนี้เนาะตอนนั้น
ครูอินสอนมารู้จักกับเกษตรอินทรีย์ได้ยังไงครับ
เราก็ไปศึกษาเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะพอดีเราก็ เรียนรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องนำเอาจุลินทรีย์มาใช้แล้วก็พยายามหาพรรคพวกเดียวกันรวมกลุ่มกันไปศึกษาค้นคว้าจากในแหล่งต่างๆช่วงตอนหลังมา ทางมหาลัยแม่โจ้เขาเชิญเราไปเป็นวิทยากรเรื่องเกษตรอินทรีย์เราก็ได้ ไปศึกษา เขาให้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นเดือนหนึ่งเรื่องการทำจุลินทรีย์แล้วก็มาทำจุลินทรีย์ขึ้นเองโดยเอามาใช้ในเรื่องของ การประมง การทำปุ๋ยหมัก แล้วก็การปศุสัตว์สิ่งแวดล้อม มาใช้ทำแล้วก็ใช้พวกสมุนไพรต่างๆในการฉีดพ่นพวกยาฆ่าแมลงต่างๆเราก็เลิกตอนนี้เราเลิกใช้ละ
ในช่วงแรกของการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ครูอินสอนเจออะไรที่ยากและหลังจากทำไปแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
ระยะแรกช่วงแรกมันก็มีบ้างผลผลิตอาจจะต่ำเนาะแต่ว่าพอเราใช้ไปไปดินมันดีขึ้นอะไรต่างๆพวกไส้ดงไส้เดือนมันเกิด ระบบนิเวศดีขึ้นมาผลผลิตมันก็ไม่แตกต่างเลยเราใช้วิธีลดการใช้เคมีลงตอนแรกนะฮะแล้วก็ลดแล้วตอนหลังเราลองลองละไม่ไม่ไม่ใช้ละ นะฮะ แล้วเอาอินทรีย์เข้าไปเอาปุ๋ยใส่ไปมันก็ดีแล้วตอนหลังเราก็เลิกเลยตอนนี้เลิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะฮะก็ทำให้เราดีขึ้นทุกวันนี้ก็ จากผลกำไรที่เราได้มันจะดีกว่าเดิมทำให้เรามี คนงานประมาณ ห้าหก คนแล้วก็มี ให้เขาได้ตอนนั้นต้องไปกู้ตอนนี้เราไม่ได้กู้ละ
เจอคำดูถูกมากมายจากชาวบ้านที่ไม่เชื่อในการทำเกษตรแบบอินทรีย์แบบนี้ ครูอินสอนมีวิธีรับมือและพิสูจน์ตัวเองอย่างไรบ้างครับ
คือก็ก็มีนะเราพอดีทางกศนเขาให้เป็นสถานสารศึกษาเราก็ไปอบรม ชาวบ้านต่างๆเราก็พูดถึงว่าการนำเอาใบมงใบไม้เอาจุลินทรีย์อะไรมาทำปุ๋ยหมักชาวบ้านหัวเราะเลยญาติๆหัวเราะได้ยังไง ไม่เอาใบไม้มาใช้ได้ยังไงอย่างนี้ประเทศไทยไม่เจริญเนี่ยเราก็ทำทำของเราไป ประมาณสัก หกเจ็ดปีเนาะเดี๋ยวนี้เราเริ่มปีสามสิบช่วงหลังมาก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเขาเห็นด้วยเรื่องของการนำสมุนไพรต่างๆหรืออินทรีย์ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้โดยเฉพาะสำนักงานเกษตรหรือพัฒนาชุมชนเขาสนับสนุน เขาให้ไปเป็นวิทยากรต่างๆเนาะเขาก็มาดูงานที่นี่มีคนมาดูงานเรื่อยๆเนาะต่อไปเขามาเห็นอ่ะ ผลผลิตต่างๆที่ในสวนเราอ่ะมันดีขึ้นรสชาติมันก็ดีขึ้นนะเขาก็เชื่อ
หลักสามถ่อที่ครูอินสอนยึดถือคืออะไรครับ
คือเราหมายถึงว่าหลังจากที่เราอบรมให้นักศึกษาหรือผู้เรียนไปแล้วนะเราจะบอกให้ผู้เรียนเลยบอกว่า อ พอเรียนไปแล้วเราจะมีเอกสารอะไรต่างๆอย่าไปเก็บไว้ให้ไปทำทันทีเลยใช้ว่าทอทอทอ ทอคือทำ ทออีกตัวนึงทำทันทีหมายถึงว่าจะได้รู้ผลเลยว่า เราทำไปนั่นน่ะ มันจริงไหมไงแต่ถ้าเราทิ้งไว้นะบางทีก็จะลืมไปเนาะ เราใช้เลยใช้หลักคำว่าทอทอทอ ใช้ตลอดเลยเพราะบางทีน่ะเราไปศึกษาข้อมูลต่างๆเนาะเรื่องเกี่ยวกับอย่างเรื่องไส้เดือนต่างๆจากมหาลัยแม่โจ้บ้างไปดูงานตรงนั้นกลับมาทำเลยบางทีพอได้มาถึงตอนคืนไม่ไม่นอนเลยบางทีนอนตีหนึ่งตีสองมาทำเลยเพราะเราเรารู้ว่าเอ๊ะผลออกมามันจะเป็นยังไงเรารีบทำทันทีกลัวมันจะลืม เนาะ
ช่วงหน้าครูอินสอนจะพาทุกคนไปรู้จักกับจุลินทรีย์ที่เป็นจุดเด่นของศูนย์เกษตรธรรมชาติแม่อ่อน ว่าจุลินทรีย์ของที่นี่นั้นแตกต่างจากที่อื่นอย่างไร ช่วงหน้าพบกันครับ
กรมทางหลวงขานรับนโยบายคมนาคมสีสันสร้างสรรค์ประเทศไทยของกระทรวงคมนาคม แนะนำจุดเช็คอินเส้นทางสายโรแมนติกจังหวัดน่าน บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง สายปัว สันติสุข บ่อเกลือ ตอนดอนมูลถึงหลักลาย โดยจุดเช็คอินในบริเวณนี้มีทั้งหมด สาม จุด ได้แก่จุดโค้งตัวยู โค้งเลขสาม และโค้งเลขศูนย์ สำหรับเส้นทางของถนนสายนี้เป็นแนวธรรมชาติสวยงามตลอดสองข้างทาง ปกคลุมด้วยต้นไม้และภูเขา ซึ่งปัจจุบันเส้นทางนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเพิ่มมากขึ้น ทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง กรมทางหลวงจึงได้ดำเนินการเปิดศูนย์บริการประชาชนของหมวดทางหลวงสันติสุข อำนวยความสะดวกให้บริการเป็นจุดแวะพักและห้องน้ำระหว่างเดินทาง อีกทั้งยังดำเนินการปรับปรุงจุดจอดรถ เครื่องหมายจราจร พร้อมติดตั้งป้ายเตือนและสัญญาณไฟกระพริบ เพื่อความปลอดภัยและเป็นระเบียบให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ใช้ทางกรมทางหลวงขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวช่วยกันรักษาความสะอาดและรักษาธรรมชาติ ที่สำคัญขับรถด้วยความระมัดระวัง และปฏิบัติตามมาตรฐานสาธารณสุข สวมหน้ากาก ล้างมือ รักษาระยะห่าง หากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง